ลีน่าจังดึงวิกผมแพรรี่ไพรวัลย์ ด่ากันไม่พัก ด่ากันไม่หยุด ไม่ให้อภัยแน่นอน สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง
ดิฉันว่าเรื่องการให้เกียรติคนอื่นการเคารพคนอื่นการรู้จักมารยาทและขอบเขตมันคือเรื่องพื้นฐาน ไม่มีใครตลกกับการที่ตัวเองถูก ถูกทำให้ ให้อับอายต่อหน้าสาธารณชน ไม่มีใครแน่นอนไม่มีใครรู้สึกดีดิฉันไม่ใช่เป็นคนหน้าหนาจนถึงขั้นจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้น มีสิทธิ์อะไรมาดึงวิกดิฉันออก ทำไมถึงคิดว่าการทำให้คนคนหนึ่งต้องรู้สึกอับอายต่อหน้าสาธารณชนมันเป็นเรื่องที่ ดิฉันรู้สึกแย่มากและดิฉันไม่มีทางให้อภัยคุณแล้วต่อให้ดิฉันจะไม่โกรธแต่ดิฉันไม่ให้อภัยคุณแล้วคุณกับดิฉันไม่ต้องร่วมงานกันอีกค่ะ ดิฉันไม่ให้อภัยคุณค่ะ ดิฉันไม่โกรธ แต่ดิฉันไม่ให้อภัยคุณ
และนั่นคือการไลฟ์สดของแพรรี่ไพรวัลย์นะคะ จากกรณีดราม่าลีน่าจังกระชากวิกผมค่ะ ระหว่างถ่ายทำรายการของพี่มดดำ จนเกิดการไลฟ์สดขึ้นมานะคะว่าแพรรี่เนี่ยไม่พอใจอย่างมากค่ะ ไม่ขอร่วมงานอีก ขณะที่ลีน่าจังก็ได้ออกมาไลฟ์สดขอโทษเหมือนกันนะคะ แต่ไม่นานต่อมาเนี่ยแม่ลีน่าก็บอกว่าไปแจ้งความแล้ว เพราะว่าแพรรี่โพสต์ด่าไม่หยุดลีน่าจังนะคะบอกว่าเครียดจนเส้นเลือดในสมองจะแตก เครียดจนลืมกินยา ทั้งที่สาระสำคัญของเรื่องนี้ไม่มีอะไรมาก หลังจากเกิดเหตุการณ์กระชากวิกผมของแพรรี่กันนะคะ ลีน่าจังเนี่ยบอกว่าไม่ได้คิดอะไร มองว่าเป็นการหยอกล้อเล่นกันด้วยความเอ็นดูเหมือนลูกสาว ซึ่งหลังจากการกระชากวิกตอนนั้นนะคะ ก็ไม่มีใครพูดอะไร ทุกคนยิ้มแย้มหัวเราะรวมถึงแพรรี่แต่ผ่านไปไม่ถึง ห้า นาทีหลังจากแพรรี่ออกไปนะคะ มีทีมงานเนี่ยนำไลฟ์สดมาให้ดูว่าแพรรี่ร้องไห้ ตอนนั้นเองเนี่ยลีน่าจังนะคะ ก็ได้ขอโทษผ่านรายการพี่มดดำไปเรียบร้อยแล้ว แต่อีกฝ่ายก็ไม่จบมีการไลฟ์สดด่าตัวเองด้วยถ้อยคำหยาบคายค่ะ โดยเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนแพรรี่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเรียกคะแนนความสงสารและต้องการที่จะโปรโมทหนัง เพราะมีฉากกระชากวิกของแพรรี่ในหนังด้วย แต่ส่วนแม่ลีน่าจังกลับต้องมานั่งเป็นจำเลยสังคม และยืนยันว่าทั้งหมดเป็นการแสดงไม่มีเจตนาทำให้อับอาย หลังจากแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ ลีน่าจังก็ยังบอกอีกว่าหลังจากนี้ก็ยังพร้อมที่จะร่วมงานกับแพรรี่ค่ะ เพราะตนมีสปิริตมากพอสำหรับดราม่านี้นะคะ จะจบแบบไหนนะคะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจของทั้งคู่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ก็รอวันกลับมาร่วมงานและคืนดีกันนะคะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset